บทที่ 4 การจัดแสงในการผลิตรายการโทรทัศน์ การจัดแสงเป็นส่วนประกอบในการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ เพราะภาพที่บันทึกจะมีชีวิตชีวา มีอารมณ์สมจริง หรือมีความงามมากน้อยขึ้นอยู่กับการควบคุมแสง และแสงเป็นตัวสร้างความแตกต่างระหว่างภาพที่ดีและภาพที่ไม่ดี การจัดแสงที่ดีจะเปลี่ยนภาพที่ไม่ดีทำให้น่าเกิดความน่าสนใจขึ้น มีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจของผู้ชม จุดมุ่งหมายในการจัดแสงสำหรับการผลิตรายการโทรทัศน์ 1. เพื่อให้ได้ภาพที่มีความสมจริงเป็นธรรมชาติ 2. เพื่อสร้างอารมณ์ความต้องการให้กับภาพที่ต้องการ 3. เพื่อให้เห็นรูปทรงที่แท้จริงของวัตถุให้เกิดมีมิติ คือมีความลึกความตื้นของภาพ ประเภทของแสงแบ่งได้เป็น 2 ประเภทนะครับ คือ 1. แสงแข็งเรียกว่า hard light 2. แสงนุ่มหรือ soft light เรามาดูแสงแข็งก่อนนะครับ 1. แสงแข็งคุณสมบัติของแสงแข็ง คือแสงแข็งมีลักษณะเป็นการเดินทางเป็นเส้นตรง และเมื่อกระทบกับวัตถุนั้นแล้ว จะทำให้เกิดเงาที่คมชัด แสงแข็งนั้นจะเน้นพื้นผิวและรูปทรงให้เด่นชัดขึ้น ประโยชน์ของแสงแข็ง แสงแข็งคือแสงที่มีปริมาณมากที่สุดในภาพ ทำหน้าที่ให้ความสว่างในส่วนสำคัญของภาพ ให้ความหมายและอารมณ์ มีประโยชน์ดังนี้ 1. มีทิศทางตรง จึงสามารถบังคับเพื่อให้ส่งเฉพาะบริเวณที่ต้องการได้ง่าย 2. ทำให้เกิดเงาคมชัดและขับพื้นผิว 3. ทำให้ภาพมีพลัง 4. ความเข้มของแสงแข็งนั้นไม่ลดลงมากนักตามระยะทาง ข้อด้อยของแสงแข็ง แสงแข็งทำหน้าที่ให้ความสว่างในส่วนสำคัญของภาพ และช่วยให้เป็นตัวกำหนดอารมณ์ในภาพ แต่แสงแข็งก็มีจุดควรระวังในการใช้ดังนี้ 1. ยากต่อการหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเงา เงาทำให้ดูไม่สวยงาม เช่น เงาที่ทอดลงบนฉากหลังนักแสดง 3. ภาพอาจจะดูแข็งและมีความแตกต่างกันมากระหว่างแสงสว่างและเงามืด 3. อาจเห็นรายละเอียดของพื้นผิวมากเกินไป เช่นอย่าทำให้เห็นข้อบกพร่องบนผิวของนักแสดง 3. แสงแข็งให้แสงในพื้นที่จำกัด จึงอาจจะจำเป็นต้องใช้ไฟหลายดวง 5. เมื่อใช้แสงแข็งที่ใช้ไฟหลายดวงแล้วอาจจะทำให้เกิดเงาทับซ้อนกัน 2. แสงนุ่ม soft light คุณสมบัติของแสงนุ่ม แสงนุ่มมีลักษณะแสงจะนุ่ม จะทำให้แสงที่กระจายไปทุกทิศทุกทาง เช่นเดียวกับแสงที่เกิดขึ้น เมื่อเมฆบังดวงอาทิตย์ หรือแสงอาทิตย์ที่สะท้อนจากวัตถุ แสงนุ่มจะช่วยลบเงาให้จางลง ประโยชน์ของแสงนุ่ม แสงนุ่มมีลักษณะความเข้มขึ้นอยู่กับปริมาณแสงแต่ละช่วงเวลา แสงแข็งกับแสงนุ่มจะตัดกันอย่างชัดเจน ในทิศทางที่ตรงข้ามกัน ซึ่งประโยชน์ของแสงนุ่มมีดังนี้ 1. ให้แสงเงาที่ดูกลมกลืน 2. ไม่ทำให้เกิดเงาที่ดูน่าเกลียด 3. ช่วยหลีกเลี่ยงการเน้นรูปทรงและพื้นผิว 4. ช่วยให้เงาจากแสงแข็งดูจางจนสามารถมองเห็นรายละเอียด 5. แสงนุ่มให้แสงบริเวณที่กว้าง ข้อด้อยของแสงนุ่ม แสงนุ่มมีปริมาณน้อยกว่าแสงแข็ง ทำหน้าที่ลบเงาที่เกิดตรงข้ามกับแสงแข็ง ข้อควรระวังในการใช้แสงนุ่มมีดังนี้ 1. แสงนุ่มทำให้รูปทรงและพื้นผิวในภาพดูแบน เนื่องจากคุณสมบัติของแสงที่ไม่เน้นขอบผิว 2. การสาดแสงกินบริเวณกว้างทำให้ยากต่อการควบคุมในบริเวณที่ต้องการ ความเข้มของแสงเพิ่มขึ้นและลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเราขยับโคมไฟเข้าใกล้หรือออกจากวัตถุ อุปกรณ์ไฟประดิษฐ์ การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ใช้ไฟต่อเนื่องในการถ่ายทำ ซึ่งมีขนาดไฟหลายขนาด มีรูปแบบอุปกรณ์หลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบมีความเหมาะสมใช้การที่แตกต่างกัน โดยจะแบ่งตามลักษณะลำแสงไฟมี2ลักษณะด้วยกัน คือไฟสปอตไลท์ลักษณะจะเป็นแสงแข็ง และไฟฟลัดไลท์ลักษณะจะเป็นแสงนุ่ม ประเภทไฟสปอตไลท์ลักษณะจะเป็นแสงแข็ง แสงจะส่องเป็นลำไปตามทิศทางที่ต้องการ หรือลำแสงจะเป็นจุด มีหลายรูปแบบด้วยกัน ประเภทที่2 ไฟฟลัดไลท์ อุปกรณ์ไฟที่ทำให้เกิดลำแสงกระจาย จะทำให้ลำแสงกว้างมีลักษณะที่อ่อนนุ่ม ทำให้นิยมใช้ในการคู่กับแสงแข็ง ลำแสงกระจายทำให้เกิดเงาที่นุ่ม ไม่ต่างกับแสงสว่างอย่างชัดเจน ไฟฟลัดไลท์มีหลายรูปแบบเหมือนกัน การจัดแสงในรูปแบบ high key และ low key การจัดแสงสามารถสร้างอารมณ์และความหมายให้กับภาพ ได้จากการกำหนดแสงหลัก หรือแสงแข็งและแสงรองหรือแสงนุ่ม ในการกำหนดแสงหลักและแสงรองให้ได้อารมณ์ของภาพนั้น มีหลักการจัดแสงในรูปแบบของ high key และ low key ซึ่งเป็นการจัดแสงสองลักษณะทำให้อารมณ์กับภาพมีความแตกต่างกัน การถ่ายภาพ high key การถ่ายภาพ high key คือเงาจะเกิดขึ้นเมื่อมีแสงสว่างเข้าไป ความท้าทายในการถ่ายภาพ high key นี้คือการลบเงาที่เกิดขึ้น ซึ่งการถ่ายภาพ high key มักจะประสบความสำเร็จกับการถ่ายในห้องสตูดิโอ เพราะสามารถจัดแสงได้ง่ายกว่าการถ่ายข้างนอก ภาพลักษณะนี้จะให้ความรู้สึกอารมณ์ที่เบิกบาน และสื่อความหมายในเชิงบวก การถ่ายภาพ low key การถ่ายภาพในลักษณะ low key นี้ คือพื้นที่ส่วนใหญ่จะมีโทนสีดำมากกว่าสีสว่าง โดยอาจจะมีส่วนแสงสว่างบ้างในบางส่วนของภาพ ซึ่งการถ่ายภาพ low key นี้จะสื่อความหมายถึงความลึกลับ มีพลัง และมีสิ่งที่น่าค้นหา การจัดแสงแบบ 3 จุด ส่วนใหญ่แล้วการจัดแสงให้เหมาะสมกับงานนั้น มักได้จากการประยุกต์โดยการอาศัยการจัดแสงแบบ 3 จุดเป็นพื้นฐาน วัตถุประสงค์ของการจัดแสงในรูปแบบนี้คือให้ความสว่างกับวัตถุใน 3 มิติ โดยอาศัยหลักของแสงและเงา การจัดแสงแบบ 3 จุดประกอบไปด้วย ไฟหลักหรือ key light ไฟหลักคือแสงที่มีปริมาณมากที่สุดในภาพ ทำหน้าที่ให้ความสว่างในส่วนสำคัญของภาพ และให้ความหมายอารมณ์ แสงหลักจะเป็นตัวกำหนดอารมณ์ในภาพ ตำแหน่งของไฟหลักที่ส่องมาที่ผู้แสดง จะต้องเฉียงเล็กน้อยทางด้านหน้า ทางซ้ายหรือขวาก็ได้ประมาณ 30-45 องศา ในธรรมชาติแสงหลักก็คือแสงดวงอาทิตย์นั่นเอง 2. ไฟเสริมหรือไฟลบเงา fill light ไฟเสริมหรือไฟลบเงาคือแสงที่มีปริมาณน้อยกว่าไฟหลัก ทำหน้าที่ลบเงาที่ตรงข้ามกับไฟหลัก ไฟเสริมจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับไฟหลัก แต่อยู่คนละด้านกับไฟหลัก ถ้าไฟหลักอยู่ด้านขวา ไฟเสริมอยู่ด้านซ้าย และอยู่ในตำแหน่งประมาณ 30-45 องศา ไฟเสริมจะมีความเข้มน้อยกว่าไฟหลัก 3. ไฟส่องฉากหลัง หรือ backlight ไฟส่องฉากหลังคือแสงที่ใช้เพื่อแยกผู้แสดงออกจากฉากหลัง บางครั้งเราเรียกตำแหน่งไฟนี้เรียกว่า rim light เวลาถ่ายวิดีโอออกมาจะทำให้เห็นภาพที่โดดเด่นขึ้น และช่วยให้เห็นโครงร่างและมิติของฉากหลัง ตำแหน่งของไฟส่องฉากหลังจะอยู่ในด้านหลังของผู้แสดง และมุมของไฟจะอยู่ตรงข้ามกับกล้อง ความจำเป็นในการใช้ไฟร่วมกันหลายดวง ในการจัดไฟขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ถ่ายว่าจะต้องการภาพแบบไหน ปกติเราจะลดความยุ่งยาก มักจะใช้ไฟแค่ดวงเดียวในการถ่าย บางครั้งเราจำเป็นต้องใช้ไฟหลายดวงเพื่อแก้ไขสภาพแสงในกรณีดังต่อไปนี้ 1. เมื่อจำเป็นต้องบันทึกภาพมุมกว้างด้วยแสงที่สม่ำเสมอ 2. เมื่อโคมไฟมีกำลังไฟต่ำหรือครอบคลุมพื้นที่จำกัด 3. เมื่อจำเป็นต้องจัดแสงเฉพาะบุคคลและฉากให้สว่างทั่วถึง 4. เมื่อวัตถุกระจายอยู่ในฉาก จึงทำให้ไม่สามารถใช้ไฟเพียงดวงเดียวได้ อาจต้องแยกไฟเฉพาะจุด 5. เมื่อต้องการให้เห็นรายละเอียดหรือเค้าโครงที่ซ่อนอยู่ในแสงสลัว 6. เมื่อกล้องเคลื่อนที่ไปโดยรอบ และต้องการจับภาพรายละเอียดของฉากหลัง 7. เมื่อต้องการบันทึกภาพวัตถุมุมกล้องที่แตกต่างกัน 8. เมื่อต้องการสร้างเอฟเฟกต์ เช่น เล่นแสงเงา รูปแบบแสง เปลี่ยนแสง จากกลางวันกลายเป็นกลางคืน หรือต้องการใช้ไฟหลายดวงโดยที่แต่ละดวงให้แสงสว่างเฉพาะจุด 9. เมื่อต้องการเพิ่มความชัดลึกในช็อตให้เด่นขึ้น เช่น ลดขนาดช่องรับแสงของเลนส์ สรุปบทที่ 4 แสงส่งผลต่ออารมณ์ สร้างความสมจริง เพิ่มความสวยงาม และทำให้เกิดมิติของภาพ ช่วยให้สามารถผลิตงานที่มีคุณภาพได้อีกด้วย แสงแบ่งได้ 2 ประเภท คือ 1 แสงแข็งหรือ hard light 2 แสงนุ่มหรือ soft light ในการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ ใช้อุปกรณ์ไฟหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบเหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกัน โดยจะแบ่งตามลักษณะลำแสงของไฟเป็น 2 ลักษณะคือ ไฟสปอตไลท์มีลักษณะเป็นแสงแข็ง และไฟฟลัดไลท์มีลักษณะเป็นแสงนุ่ม การจัดแสงแบบ Three Point Lighting เป็นที่นิยมกันเพราะสามารถทำได้ง่าย โดยหลักการจัดไฟ รูปแบบนี้จะใช้ไฟจำนวน 3 ตัว ซึ่งไฟแต่ละตำแหน่งก็จะทำหน้าที่แตกต่างกัน ตำแหน่งที่ 1 คือ Key Light เป็นแสงสว่างตัวหลัก ตัวไฟจะส่องไปที่วัตถุ หรือแบบที่เราจะถ่ายทำ ทำให้วัตถุนั้นเด่นขึ้น 2. Fill Light เป็นแสงที่ช่วยลบเงา 3. Rim Light แสงจะเป็นแสงที่ช่วยให้ภาพมีมิติมากมากขึ้น ไม่ให้ตัวแบนกลมกลืนไปกับฉาก